แผนพัฒนาการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กับความเชื่อมโยงในการจัดทำข้อบัญญัติ หรือเทศบัญญัติขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำหรับในเรื่องนี้นะครับ ในหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ว5232 ลงวันที่ 2 กันยายน 2562 เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซักซ้อม แนวทางการทบทวน แผนพัฒนาการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถานศึกษาในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เขาได้กำหนดในข้อ 4 นะครับ ได้กำหนดเอาไว้โดยสรุปว่าให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลเนี่ย นำเอาโครงการที่อยู่ในแผนพัฒนาการศึกษา ของปีงบประมาณใดก็ตามนะครับ ไปจัดทำเป็นโครงการในข้อบัญญัติ เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย การใช้จ่ายจากเงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษาของปีงบประมาณนั้น ก็คือโครงการอยู่ในปีงบประมาณใดของแผนพัฒนาการศึกษาเนี่ยก็ต้องนำไปตั้งเป็นงบประมาณรายจ่ายของปีงบประมาณนั้นๆ เท่านั้น จะนำไปตั้งเป็นงบประมาณรายจ่ายของปีงบประมาณอื่นๆ ไม่ได้ หากท้องถิ่นหรือสถานศึกษาในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องนำโครงการของปีงบประมาณอื่น มาจัดทำเป็นโครงการในข้อบัญญัติ เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย การใช้จ่ายจากเงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษา ก็ให้ดำเนินการได้โดยให้ดำเนินการเพิ่มเติม หรือเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนาการศึกษาก่อนนะครับ ซึ่งการเพิ่มเติมหรือการเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนาการศึกษาเนี่ยจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตรงนี้แล้วแต่กรณีนะครับ และก็จะต้องทำเป็นประกาศให้ประชาชนทราบโดยทั่วกัน พร้อมทั้งจัดส่งแผนพัฒนาการศึกษาที่เพิ่มเติม หรือเปลี่ยนแปลงให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ และนี่คือความเชื่อมโยงกันในเรื่องของ การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษากับ ในเรื่องของการจัดทำข้อบัญญัติ หรือเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ